ไอสยามสแควร์ อยู่สยามสแควร์นะครับเนาะป๊อด
สยามพารากอน
เออสยามพารากอนปู้เว้าผิดเว้าถูกเนาะ
ครับปกติตอนนี้มาไกล
ตอนป๊อ
จากสยามพารากอนครับไปต่อไปห่างมาบุญครอง
ด แม่นบ่อยู่ไสห้างมนุษย์ทองนี่
ไปทางพูด
ตรงมาทางนี้เนาะป๊อดทุกงามเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวผมไปแล้ว
ป๊อด ป๊อดตัวงามนี่พี่น้องพี่น้องเอ้ย ป๊อดรถก็หลายหลายเนาะ
หลายวะ
รถก็หลายหลายเนาะ ยามมื้อคืน
หลายตัวเมืองท่องเที่ยว
อยากขี่เด้รถตุกๆนี่มื้อหน้าก่อนเด้อ
นี่เขาเบิ่งป้ายเขาเบิ่งป้ายนี่เด้อว่าตัวนี่ตัวเขาว่าไง
มีโอกาสป๊า ดนี่เด้อนี่เด้อ บ่ได้ตัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่าวไก่มาสยาม พารากอนอีหลีนะครับเนาะนี่ทางหน้าบ่ไกลคือสยามพารากอนเนาะครับเนาะ ป๊าด สุดยอด สุดยอดเนาะครับเนาะ
ยังไปต่อยังไปต่อนี่อาหารรถกันหลายหลายมาไกลพูดผมไปสยามสแควร์
ป๊า ด แม่นบ่สยามสแควร์ทางพุ่นแม่นบ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เกิดมาในท้องพ่อท้องแม่เนาะครับเนาะ กระด้างเลยมา กระด้างได้เคยเห็น
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
อ้าวเห็นซ้ำมาที่นี่
ป๊าด
อู้รถ
ป๊า ดพี่น้องพี่น้องเอ้ย ป๊าดอยากมาให้พี่น้องได้เห็นนำกันเนาะ งามอีหลีครับงามอีหลี
พี่นี่ โอ
โอ้โห
้
โอ้มีมันหันได้เลื่อน คักแน่ครับ ป๊าด แต่ป้ายโฆษณาเพิ่นก็อลังการเนี่ยพี่น้องเอ้ย ป๊าด โอ้ย
ไปเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ
ป๊าดตัวงามทีนี้ รถก็หลายๆ
หลายกว่า
เออ
คุณนะ
รถก็หลายบีบแต่ปิ๊บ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 อยู่
งานก็แก
เออโทษนะครับโทษนะครับ
คุณเล่าบาแกงครับ
โอ้ยเนาะ โอ้โห ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้บ่
อ๋อเพ่งมึงพี่
ขึ้นทางนี้อีก
ใช่
บ่
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์บ่ป๊าด คนหลายหลายมันรอหยังเด้
นี่
บ่
เลิกงานแล้วเวลาเร่งด่วนนี่
เวลาเร่งด่วน
แม่
อ๋องามอีหลีพี่น้องเอ้ย งามอีหลี โอ้ย
เล่าบา
คนบ้านนอกเข้ากรุงเพิ่นว่า <laughs> สิมาไก่สิมาปล่อยไก่แถวนี้อีกแล้ว <laughs> สิมาปล่อยไก่แล้วเพิ่นว่า งามอีหลีครับพี่น้องเอ้ยงามอีหลี ใส่ๆ บ่บันไดก็มีไฟ ใส่ ป๊า ตัวงามอีหลีครับพี่น้องเอ้ย อันนี้คือถนนหยังบ่โบนี่
ยิดตัวว่าไง
สุขุมวิทบ่
แมน
โอ้อันนี้บ่ไกลตอนนี้
ขอไปได้พี่น้อง
ตัวไกลก็บ่ฮู้จักเด้อครับเด้อบ่ไกลสิบอกไว้บ่ไกลอยู่ไสป๊าตัว ไฟงามอีหลี ไฟงามขนาด ตัว
ให้ไล่ให้ไล่ให้ไล่
ให้แหละป๊าตัวโอ้ย บ่ไกลก็ซี้ไปเลยนะมือนี่ป๊างามอีหลีพี่น้องฟังนี่งามอีหลี
นี่โลนี่โล
เออ บาสเกตบอล บาสเกตบอล ป๊าตัวสุดยอดกัน ดีไซน์ของเขาเนาะสุดยอดการก่อสร้างออกแบบ สวยงามขนาด
งามกว่า
งามงามครับ
เขาจะเลี้ยวงานเจ้า
เออสบายดีสบายดี
ว่าไกลภาพพี่น้องเมืองฟังเนี่ย
ป๊าตัว งามนี่พี่น้องเอ้ย
พูดมันยังหู
สุดยอดเออผู้นี่คือสุดยอดครับ โอ้ยเนาะคืออะไรกันนะป๊าคืองามทีนี้
ยังไม่คือฟังเนาะ
ใส่คือทางไหน
เรื่องบอกมันได้ครับมันชื่อว่ามันไม่นะ
ตอนได้เนาะมองได้เนาะบัดนี้เนาะ เออออนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ย
สยามดิสคัฟเวอรี่
โอ้ยรถไฟอยู่เทิงรถไฟนะพุ่น คนก็ มาเที่ยวหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมานั่งพักผ่อนมาย่างหลิ้นมาเบิ่งไฟแสงสี พุ่นงามอีหลี ป๊าเบิ่งตึกเท่านั้นเนาะ ป๊า
อ่าน
ยอมแล้วพี่น้องเอ้ยอ่านบ่เป็นจักดีเลย คันเป็นภาษาไทยก็สิอ่านออกได้น้อยหนึ่ง กับภาษาอังกฤษนั่นแล้วเลย
ให้ไล่ว่าไง
ใส่ป๊อ ตุ อ่านตอนนั้นน่ะบ่ไกลมากกลางเว้นเด้อทางนั้นเนาะ มากลางเว้น บาดนี้สิบ่ไกลมากกลางคืนบาดนี้ อยากมาเห็นยาม กรุงเทพในยามกลางคืนว่าสิเป็นแนวใดสิเป็นในความคิดที่ว่าบ่ไกลคิดไว้บ่
เป็นอะไรคิดไป
คิดว่า งามงามครับได้ยินแต่เพิ่นว่าเพิ่นซาเพิ่นลือ เห็นแต่ในทีวี งามอีหลีครับ คืนนี้บ่ โอเค ใส่ ปอตุ งามงามงาม อ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลาย ไปขึ้น โอ้รถไฟ ทางรถไฟมันก็เฮ็ดสลับซับซ้อนก็1 2 3 3ชั้น ทางรถไฟก็หลายนี่เนาะ ทางรถไฟนี่หลายเด้1 2 3
ไล่เท่าไหร่
3 4 4 4ชั้น
สี่พัน หมูอ่ะหมูสี่พันวะ
บ่ทางรถไฟ
รถไฟ
สูงกว่าหมูอีกหมูมี3ชั้นนะ โอ้โห มาไกลแต่ว่าเจอดอกเห็ดเนี่ยมันขึ้นเนาะ ดอกเห็ด ว้าว มาไกลโบกมือทักทายรถนะครับ โอ้
ก่อนนะ
แล่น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 พระแล่นนะวันนี้ ว้าว มาส้มยำคืนนี่สวยงามพี่น้องเอ้ย
ฟังนี่มั้งไง
ใส่
พูด เมื่อแล้ว
โอ้โห ปลา ด้านขายของอยู่ข้างล่างก็หลายหลาย ยามคืนนะครับนี่ จุดนี้เนาะครับเนาะจุดนี้ตอนว่า
ไหนแล้วก็ให้ไหนได้
ให้ไล่อยู่นี่บ่ไกลเคยมาถ่ายตอนกลางเว้นให้เบิ่งแล้วบ่ไกลสิมาถ่ายตอนกลางคืนให้เบิ่งว่าแตกต่างกันส่ำใดเนาะกับกลางเว้นกับกลางคืนนี่บ่ไกลว่าแตกต่างกันหลาย เท่านึงเด้อครับพี่น้องเอ้ย กลางคืนมันสิมีระบบไฟแสงสีให้เฮา ตื่นตาตื่นใจนี่คือถนนเส้นนี้กะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย จุดนี่แหละครับที่ นักท่องเที่ยวเพิ่นมักมาถ่ายรูป เป็นแลนด์มาร์คเลยของ MBK ตึก MBK เนาะครับเนาะยามมื้อคืนเนาะครับเนาะ อ่ะบ่ไกลสิพามา ชมตึก MBK นี่มีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาถ่ายรูปหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็โอ้โห อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ป๊ามาอ่อนซ้อนเนี่ยป๊า มันสิมีเพิ่นก็สิมีรูปละล่าขึ้นเนาะครับเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นอะไร
โอ้ย
ย่างมาตั้งแต่สยามพารากอนจนมาฮอด
มาฮอด
สี่แยกปทุมวันห้างมาบุญครองพาบ่าวไก่มาเบิ่งมาพี่มันสิย้อนแสงบ่มันสิดำบ่เบิ่งหน้าข่อยแหน่เบิ่งหน้าข่อยแหน่สภาพดำบ่
สี่แยกปทุมวัน
อ๋อเธอ FC เพิ่นอยากเบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นไงบ่าวไก่
เออ โอ้ถึงเมื่อยถึงม่วน
ทั้งเมื่อยทั้งม่วน
เออ
เอาล่ะพี่น้องเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วครับ
บ่าวโบกับบ่าวไก่สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้
ครับจะได้ไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวไก่ดิ้งๆและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโบกับบ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไป
เมื่อยถูกต้องที่สุด
ครับ สนับสนุนบ่าวโบบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสำบายดีสำบายด
สบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับ
ีสวัสดีครับ สวัสดีครับ โว้ว ฮู้